สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะ วันนี้นะคะนามาจัดเต็มราคาโปรโมชั่นให้กับรถ bmw นะคะ สามหนึ่งแปด ไอ นะคะ ปี สองพันแปด คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนได้สูงสุดถึง หกสิบ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ รถคันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ขายพร้อมป้ายทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน หนึ่งหก นะจ๊ะ เป็น bmw นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโล กุญแจมีให้ทั้งหมด สอง ดอกนะคะ ยางนะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ออปชั่นภายในนะคะ รอบๆคันสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น bmw สามหนึ่งแปด ไอ นะจ๊ะ เป็นตัวซีรีส์สามนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันเลยนะคะ สำหรับภายในของรถนะคะ ดีไซน์เขาหรูมากๆเลยนะคะ เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายวิทยุได้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ ออปชันภายในเขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยจ้า ส่วนออปชันของเขานะคะ กระจกมองข้างนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะปรับให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ เวลาเราใส่เกียร์เดินหน้านะคะ ก็จะปรับขึ้นให้อัตโนมัติแบบนี้เลยจ้า สำหรับบริเวณเบาะผู้โดยสารนะคะของ bmw ด้านหลังนี่หรูมากๆเลยนะคะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยเย็นสบายนะคะ ทั่วถึงเลย ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยจ้า สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ bmw คันนี้นะคะ รับประกันเลยรถสวยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ น็อตเม็ดอาร์ตมอกทุกอย่างนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ คัสซีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ ไม่เคยถูกถอดหรือทำสีเลยนะคะ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะคะ ยังคงค้ำได้ปกติเลยจ้า สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถ bmw Series สาม นะคะ สามหนึ่งแปด ไอ ปี สองพันแปด นะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ ราคาตอนนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สาม แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ งวดนะคะ งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา bmw นะคะ รถบ้านแท้ๆ รถเดิมๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า